สวัสดีลูกๆชั้นป.2 นะคะ มาพบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆวันนี้วันที่ 11 นะคะ เดือนมกราคมนะคะ ในรายวิชาของครูนุ่นนะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ขึ้นในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะคะเด็กๆก็สามารถนะคะเปิดไปดูในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 140 นะคะน่าจะเป็นหน้า 140 นะตรงนี้เด็กๆมาดูการเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ เป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะคะ เด็กๆมาดู เด็กๆสังเกตนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูกพลและรุดเริ่มทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เวลา 14:30 น.นะคะ พลนะคะเขานะคะเริ่มนะคะรูปแรกตรงนี้นะคะจะเป็นพลนะคะเขาจะเริ่มทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย บ่าย2นะคะกับอีก 30 นาทีนะคะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 2 กับเลข 3 นะคะ แล้วก็เข็มยาวชี้ที่เลข 6 นะคะ และจากนั้นนะคะ ดูหน้าปัดนาฬิกานะคะ ก็เลื่อนมาเป็นเอาไงลูก เข็มสั้นเขาชี้ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 นะคะ และเข็มยาวนะคะเขาชี้ที่เลข 6 เหมือนเดิม ซึ่งสามารถวาดเป็น เส้นจำนวนนะคะ 14:30 15:30 16:30 แบบนี้นะคะ ซึ่ง 14:30 น.ไปถึง 15:30 น.มันคือ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่คือ 1 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าพลเนี่ยเขาทำการบ้านเสร็จเวลา 15:30 น.เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเองนะคะเด็กๆหรือเราจะตั้งลบได้นะคะ วิธีการตั้งลบยังไงลูก เรารู้ว่า เขาเริ่มเวลา 14:30 น.เสร็จเวลาบ่าย 15:30 น.นะคะ คุณนุ่นจะพาเด็กๆตั้งลบนะคะ ว่ามันตั้งยังไงนะคะ เราจะเอาตัวมากตั้ง ตัวมากตั้งก็คือเวลาที่เสร็จนั่นเองนะคะ เวลาที่เสร็จนะคะ มันตั้งยังไงนะคะ คุณนุ่นก็จะเป็นอะไรลูก ชั่วโมงนะคะ นาทีอันนี้คือจุดนะลูกนะ เราจะเอาอะไรลูกตั้ง 15:30 น.คือตัวที่เสร็จตั้งนะลูก 15.30 นะคะ ลบกับ 14.30 เวลาเริ่มต้นนะคะ เอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อย จากนั้นลบกันลูก 0 3 ลบ 3 ก็เหลือ 0 นะคะ จุด 15 ลบ 14 ลูกก็เหลือ 1 นะคะ 1ลบ1ก็เหลือ0นะคะ ตอบ 1 ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเองเด็กๆไปต่อค่ะ จากรูปนะคะเมื่อกี้เนี่ยเป็นของพลนะคะพลใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ ทีนี้มาดูรุตนะคะ รุตเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ เด็กๆไปดูหน้าปัดอันแรกตรงนี้นะคะ คือเวลาเริ่มต้นที่ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 2 กับเลข 3 นะคะ เข็มยาวชี้เลข 6 ก็คือเวลา 14:30 น.รุตทำจนล่วงเลยไปถึงเวลาเท่าไหร่ลูก 17:30 น.เอ๊ะมันเป็นกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็วาดเป็นเส้นจำนวนขึ้นมาลูก แล้วปรากฏว่า 14:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.เป็น 1 ชั่วโมงนะคะ 15:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.เป็น 1 ชั่วโมงนะคะ หรือชั่วโมงที่ 2 นะคะ และ 16:30 น.ไปจนถึง 14:30 น.ก็เป็นอีก 1 ชั่วโมงนะคะ รวมแล้วเนี่ยรุธใช้เวลาในการทำการบ้าน 3 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเนี่ย พลนะคะใช้เวลาทำการบ้านน้อยกว่ารุธเนาะ เมื่อกี้พลใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงนะคะ ส่วนรุธใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงนะคะ โอเคเนาะ หรือเราจะตั้งลบก็ได้นะคะ เหมือนวิธีแรกที่คุณนุ่นผาทำนะคะ ในหนังสือเขาจะพาวาดเส้นจำนวนนะลูก แล้วก็ ดูนะคะ ดูระยะห่าง ไปต่อนะคะ เด็กๆตรงนี้นะคะ ในข้อที่ 2 นะคะ น่าจะเป็นหน้า 141 ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้อที่ 2 นะคะ เจนโจและเคนนะคะ นัดเจอกันที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง โดยทั้ง 3 คนปั่นจักรยานไปจากบ้าน เจนเริ่มปั่นจักรยานเวลา 8 นาฬิกา โจและเคนเริ่มปั่นจักรยานเวลา 9 นาฬิกา เจนและเคนไปถึงสาธารณะเวลา 11 นาฬิกา ส่วนโจถึงสวนสาธารณะเวลา 13 นาฬิกา สิ่งที่เขาถามคืออะไรลูก 1. ใครใช้เวลาปั่นจักรยานไปสวนสาธารณะมากที่สุด 2. ใครใช้เวลาปั่นจักรยานไปสวนสาธารณะน้อยที่สุดนะคะ เราเริ่มที่เจนก่อนนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก จากโจทย์เขาบอกว่าเจนเริ่มปั่นจักรยานเวลา 8 นาฬิกานะคะ และถึงสวนสาธารณะเวลา 11 นาฬิกา มันจะ เท่ากับกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็วาดเส้นจำนวนออกมานะคะ เริ่ม 8 นาฬิกานะคะ 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกาไปเรื่อยๆนะคะ เราเริ่มที่เจนก่อนนะคะ เขาบอกว่าถึงสวนสาธารณะ 11 นาฬิกานะคะ ก็ใช้การโยงอะไรลูก ทำแบบนี้นะคะโยงเส้น 8 นาฬิกาไป 9 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมง 9 นาฬิกาไป 10 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมง 10 นาฬิกาไปจนถึง 11 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ 1 ชั่วโมงบวก 1 ชั่วโมงบวก 1 ชั่วโมงเท่ากับเท่าไหร่คะ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูของโจกันนะคะ โจเริ่มปั่นจักรยานเวลา 9 นาฬิกานะคะ เริ่มช้ากว่าเจน 1 ชั่วโมงนะคะ และถึงสวนสาธารณะเวลา 13 นาฬิกาเรามาดูเส้นจำนวนของโจกันนะคะนี่คือเส้นจำนวนของโจนะคะ เด็กๆ เราก็วาดเส้นจำนวนหรือเอาเส้นจำนวนของเจนนี่แหละมาใช้นะคะ เริ่มที่ 9 นาฬิกาไปถึง 10 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 11 นาฬิกาไป 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาไป 13 นาฬิกานะคะ 1 ชั่วโมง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  แสดงว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่ลูกโจใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะคะ ในการปั่นจักรยาน ต่อไปเคนนะคะ เคนเริ่มปั่นจักรยานเวลา 9 นาฬิกาจนถึงสวนสาธารณะเวลา 11 นาฬิกาโอ้แสดงว่าถ้าดูจากเส้นจำนวนแล้วนะคะคือเคนเขาใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั่นเองนะคะคำถามคือโจใช้เวลาปั่นจักรยานไปสวนสาธารณะ 4 ชั่วโมง เขาใช้เวลามากที่สุด คนที่ใช้มากที่สุดก็คือโจนะลูก 3 คนเมื่อกี้ เจน โจ เคนนะคะ และคนที่ใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยที่สุดนะคะ จะเป็นเคนเขาใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะเด็กๆมาดูกันนะคะเด็กๆมาดูหน้า 142 นะคะ ดู and learn นะครูนุ่นจะพาเด็กๆทำแค่หน้า 142 นะคะ มีข้อ 1 ข้อ 2โอเค มีแค่นี้นะคะ แสดงว่าครูนุ่นจะให้เด็กๆทำในหน้า 142 เดี๋ยวจะพาทำนะคะว่าทำยังไง เด็กๆดูนะคะจากโจทย์ตรงนี้นะคะ ดู and learn นะคะ แดน บีม และคิม เริ่มซื้อเสื้อผ้าเวลา 13 นาฬิกา คือเริ่มต้นนะคะทั้ง2คนเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยนะคะใช้เริ่มซื้อเสื้อผ้านี่คือ 13 นาฬิกาลูกนะคะ ไปดูแดนนะคะ แดนซื้อเสื้อผ้าเสร็จเวลา 16 นาฬิกา บีมซื้อเสื้อผ้าเสร็จเวลา 14 นาฬิกา คิมซื้อเสื้อผ้าเสร็จเวลา 15 นาฬิกาเด็กๆมาดูหน้าปัดนาฬิกาของแต่ละคนนะคะ ว่าเขาใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เข็มสั้นเขาชี้เลขอะไรลูก ตอบคุณนุ่นได้ไหมคะ 13 นาฬิกานะคะ เริ่มแรกเข็มสั้นเขาจะชี้ที่เลข 1 นะคะ ทีนี้เราก็มาดูลูกว่าเอ๊ะมันจะเท่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือครูนุ่นสอนไปแล้วนะคะว่าถ้าหากว่าเข็มสั้นนะคะ เคลื่อนมา 1 ช่องนะคะ 1 ช่องเล็กตรงนี้นะลูก แสดงว่า มันมีค่าเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเราก็นับไปเลยค่ะ เข็มสั้นเนี่ยสิ้นสุดนะคะ เขาเริ่มที่แดนนะลูก แดนซื้อเสื้อผ้าเสร็จเวลา 16 นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลข 4 แล้วก็นับไปเลยค่ะ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แสดงว่าแดนใช้เวลาในการซื้อเสื้อผ้ากี่ชั่วโมงลูก 3 ชั่วโมงเขียนไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ มาดูที่ บีมนะคะหน้าปัดอันที่ 2 คือบีมนะลูกเขาเสร็จเวลา 14 นาฬิกา ตอนแรกเข็มสั้นชี้อะไรลูกเลข 1 นะคะ แล้วก็มาชี้เลข 2 คือเวลา 14 นาฬิกา ก็คือเวลาเท่าไหร่ลูก 1 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าบีมใช้เวลา 1 ชั่วโมง ทีนี้คิมลูกคิมเขาใช้เวลาเท่าไหร่ ทุกคนนะคะ 3 คนนี้คือเข็มสั้นเขาจะเริ่มที่เลข 1 นะคะ คือเวลา 13 นาฬิกา เด็กก็นับไปเลยลูก เข็มสั้นอันสุดท้ายนะคะ ชี้ที่เลข 3 คือเวลา 15 นาฬิกา คิมใช้เวลากี่ชั่วโมงลูก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ คิมใช้เวลา 2 ชั่วโมง ทีนี้เด็กๆก็มาตอบคำถามนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ แดนใช้เวลาซื้อเสื้อผ้ากี่ชั่วโมงลูกเมื่อกี้ที่เรานับนะคะ แดนใช้เวลาซื้อเสื้อผ้า 3 ชั่วโมงนะคะ คิมใช้เวลาซื้อเสื้อผ้ากี่ชั่วโมงลูก คิมคือคิมนะคะ ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ 2 ชั่วโมงนะคะ แดนใช้เวลาซื้อเสื้อผ้าน้อยกว่าหรือมากกว่าคิมลูก น้อยกว่าหรือมากกว่า ใครซื้อเสื้อผ้าใช้เวลาซื้อเสื้อผ้ามากกว่ากันลูก ก็คือแดนใช่ไหมคะ แดนแน่นอนเราจะต้องเอา ถ้ามีการเปรียบเทียบกันเราต้องเอาตัวมากตั้งลูก ก็คือ 3 ลบกับ 2 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ 1 นะคะ แดนใช้เวลาซื้อเสื้อผ้าจุดๆคิม เราต้องเติมคำว่าอะไรลูก มากกว่าคิมนะคะ กี่ชั่วโมงลูก มากกว่าคิมเฉยๆก็ได้นะคะ มีการเปรียบเทียบกัน ทีนี้เด็กๆก็ลองตอบข้อที่ 2 เองนะคะ บีมใช้เวลาซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่เมื่อกี้ที่คุณนุ่นพาเด็กๆพาหาแล้วนะคะ และก็เปรียบเทียบกันนะคะให้เด็กๆทำข้อ 2 เองนะคะ โอเค สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆวันนี้ก็สวัสดีค่ะ